จะเป็นยังไงเอา
ไปร้องใครเมาอ่ะ
มา
หนูเฮ็ดบ่เป็น
เอาพ่อโจถ่ายมาถ่าย TikTok มา
อีหล่ะ
เมาเห็นมันคือ
เคยเห็นอยู่
เมาพร้อม
เมาเห็นมันคือแล้วบ่
เมา
เมาให้
เมา
มาจากโน่นเลยลูกเดินมาจาก
มันคือ
โอ้ยหนูเฮ็ดบ่เป็น
โน่นเลยเมามาเลย
แค่15 วิมาตรงนี้เลย ยืนหนึ่งแม่นเขา
เมาบ่คือกูบอกผู้ป่อหักคาโตน
มาเลย
โอ้ยจับแต่จูดให้กันเนาะ
เอาจับจูดเอาลองดู
โอ้ย
จับแต่จูดมันเขาว่าจับจูด
ให้แม่เวิร์นเมาแทนก็ได้ดอก
เอาลองเมาดูอ่ะ 15 วิ
15 วิเมา
เขาเฮ็ดจังไหนล่ะ
เอา ว่าเส้น
ให้แม่เวอร์เมาแทน
การเฮาสิเมานี่มันต้องเป็นแบบนี้ลูก
เนี่ย
ถ้าว่าเดี๋ยวเห็นผู้ใดเฮาสร้างนี่หากใส่หน้ามันเลย กูกำลังเล่งอยู่เลย มันมาถึง
3 โมงเช้า3 โมงเช้า
แม่นค่ะ
อ่ะลองเบิ่งลูกลองเบิ่งเพลงนี้ ไม่จำเป็นต้องเมาก็ได้เด็กเขาจะไปเมายังไงหยอกลูกซื้อๆ
โอ้ยเด็กยังไม่ถึง 18
เด็กเขายังไม่รู้จักเลยว่าแอลกอฮอล์เป็นยังไง
เด็กไม่ถึง ใช่
แอลกอฮอล์นี่มันเป็น
เอาสักท่อนหนึ่งลูก
มันเป็นสิ่งยังไงอ่ะคือมันไม่เหมาะกับเยาวชนเลย
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว
มาได้ไง
กอดเขาอ้างวางน้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา ยอมได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอาย
อะไรมีอะไรครับมีอะไรครับพี่
อยากรู้ว่าเพลงนี้ผู้ใดร้อง
อยากรู้
ไผลองผู้ใดลอง
ฮะ
ไผลอง
ผู้ใดร้องอยากรู้
อุ๋งอิงลอง
โอ้ยตายแล้วไอ้ของเขาเลยคนแรกผู้ใดอ่ะ
มึงอยากรู้ไปยัง
ฮะ
ถ้ามึงได้ยินชื่อเจ้าของเพลงนี่มึงจะขนชิงลูก
ผู้ใดล่ะ
เอาถามทำไมอยากรู้ทำไมพี่อยากรู้ทำไมครับ
เขามาอยู่เขากันมาเคือ
พี่ครับใจเย็นครับทำไมต้องถามหาเจ้าของเพลงด้วยครับพี่
ใจเย็น อยาก
ถ้าไหนไปเรียกว่า
ใจเย็นครับ ถ้าพี่รู้จักเพลงเขาเนี่ยพี่จะรู้เลย
หมอนี่ไง เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ครับ
บ่ต้องบ่ต้องเจ้าหน้าที่ยากบ่ต้องเจ้าหน้าที่ยาก
แล้ว
พี่รู้จักเขาไหม
พ่อโจทย์แล้วพ่อโจทย์แล้ว
เคยได้ฟังไหม
พี่ก็หน้าตาดีอยู่ไม่น่ากินเหล้าสเปซสปะ
อยากถามนะ
พ่อโจ
อยู่นั่นน่ะ ไผจริง
ยัง
ถ้า ผู้ใด
นักเลงจักราชเลยเนี่ย
เจ้าคิดเจ้าคิด
ถ้าผู้ใดเจ็บมาเลย
โอ้
กันร้องกันอยู่
ว้าย
นี่ก็มาซุ่มตีในกูดีดี
มาแต่ละหัวหน้าสูมาแต่
ฮะ
หัวหน้าสูมาแต่
มึงถามหาใครก่อน
ฮะ
เดี๋ยวซุ่มไทยอยู่นี่ถอยออกดู อยากเห็นมองมาหน้ากลัว
เออ
มึงแงกไปทางบนรั้ว นั่นแหละแกลอยกันนี่โอ้ โคตรมึง
ข้อหลุดเนี่ยเอาคือเศร้าเมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเศร้าเมาฮะ ไปใส่ไป
พ่อโจบ้านคิ้วพ่อโจคือหลายเนี่ย ฮะ
เออพ่ออุตส่าห์รีบไปนะลูก
คิ้วคิ้วว่าจะไม่ต้องคนมาคิ้วพ่อ
เอาด้านหลังเวทีพร้อมแล้วอุ๋งอิงนะครับส่งมอบความสุขบนเวทีแห่งนี้นะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบเป็นความสุขกับพี่น้องชาวอำเภอจักราชและแฟนเพลงพี่น้องไกลๆทางโคราชแน่บุรีรัมย์นำนะครับส่งความสุขบนเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในกันได้เลย แฟนๆพี่น้องที่ติดตามทางไลฟ์สดครับ ตอนนี้มีเวลาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดครับคืนนี้ ในช่วงแรกเราจะนำท่านมาสัมผัสกับรูปแบบรำรุ่นเก่ากลอน
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ผู้ที่อยู่ภายรอบๆฟ้าซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องเด้อ
เก้าก่อนบัตรเมืองพญาใหญ่จักริด สู่บทบาทพญาจักริดมอบหมายหน้าที่กับการใช้วิไลศิลป์
โอ้ยเด้นะผมมาคนละผู้หญิงกินเหล้าอย่ามองมาใส่แต่สะท้องนำในเด้คนสวยจังน้องพี่ตาต้องสมแนมเดี๋ยวบังแก้มนวลดังจันเพชรชายถือว่าบ่เป็นถือว่าเป็นผู้ได้ใช่ขอเบาใช่ขอเบาสิขอเมาน้ำแน่ใช่ไกลแต่ที่กินเหล้าหกยิ้มกินเหล้าสิ่งเน้นใส่เสียงเพลงมันบ่แซงชีวิตยวนกันมันสิงพี่เรียนดื่มไหมเหล้าขาวพี่เรียนดื่มไหมเหล้าขาวเจอหนุ่มสาวคุณชอบอะไรเบียร์สิงเบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเหล้าดองสักหนึ่งจอกกินเหล้าบางๆสุขเถิดลิ้นเถิดน้องลางวันนี้โอกาสบ้างเมื่อมาพบกันหันมาพี่สาวผู้นี้กินแน่ใช่ไกลแต่ที่เห็นน้องหันเมา ผมหลงรักคนผู้หญิงชอบเมาคอยที่เบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเฮามามวน ไผว่าน้องคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเซพาไปล้มทวน อายเนี้ จะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลล้มลงเธอ
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่ 18 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปิน5คน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงก์หนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ 109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ